อุ้ยนกอันนี้เพิ่งเจอค่ะ นกอะไรไม่รู้ค่ะ มาตัวเดียวด้วยค่ะ อืมทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่หยุดเลย ไม่รู้ทำอะไรค่ะ นี่ค่ะ ทีมงานก็มากันนะคะ ทยอยมากันอย่างนี้ค่ะ ตาก็อ่อนสอนนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็เช้าวันที่สองที่เขาจะมาดำนากันแล้วนะคะ แล้วก็กลัวอ่าเสียนุกลัวเขาตรงนั้นนะคะ กลัวเขาอ่าที่มันเหลือแค่ดำแค่ตรงนั้นนะคะ ของข้าวข้าวเจ้าของเรานะคะ ก็เลยต้องมาไถแปลงข้าวเหนียว support ไว้รอเลยนะคะ ตอนนี้เสี่ยนุก็ให้ลูกชายค่ะ ให้ลูกชายมาไถนะคะ ส่วนเสี่ยนุก็เป็นคนมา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 ไถปั่นนะคะ ก็คือจะได้ดำง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็มาแต่เช้าเลยค่ะ มาแต่เช้าต้องมาก่อนทีมงานจะเข้านะคะ ส่วนเมนูวันนี้แม่ทำอะไรเลี้ยงทีมงานบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เมนูวันนี้นะคะ ที่ยายม่องจะทำเลี้ยงทีมงานมาดำนานะคะ พริกค่ะ <laughs> พริกกับหอมแดงคั่วค่ะ แม่น่าจะทำป่นนะคะ ป่นปลานะคะ คิดว่านะคะ อ่า จริงๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่น้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลา ก็คือป่นปลานั่นเองนะคะ เพราะว่าผักลวกเราจะเยอะนู่นค่ะ แม่ครัวของเราก็หอกระจายข่าวมิวสิกนะคะ ก็เปิดเป็นเพื่อนนางค่ะ แต่เช้าไปทำอะไรตรงนั้นล่ะแม่ อ๋อ รออาหารนะคะ ก็ยังจะไปทำอ๋อหนูมี หนูมีผักกาด หนูมีกะหล่ำอยู่แม่ แม่ผักกาด ผักกาดกะหล่ำอ่ะ โอ้ นี่ค่ะ ทีมงานคนแรกมาแต่เช้าเลยนะคะเนี่ย มาแต่ไก่ยังไม่โห่มาพร้อมรถไถเลย อ๋อ มาพร้อมรถไถเลยนะคะ เออ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ มะเขือ
เขามาแล้วบ่ลุง
มะเขือแล้วก็ อ่า บักงูเงี้ยวนะคะ แม่ก็น่าจะนึ่งหรือว่าลวกใส่ อ่า กินกับน้ำพริกนะคะ แม่แล้วก็มีต้มแซ่บใช่ไหม เดี๋ยว อ่า โอ้แล้วเดินมาตรงกล้องนะคะ หน้าใหญ่หน้าบานเลยนะคะ เดี๋ยวมอง เอาไว้นี่เลยค่ะ เพราะว่ายังไงตอนเที่ยงต้องขึ้นมากินข้าวตรงนี้ค่ะ เอาไว้นี่เลยค่ะข้าว เพราะว่าเรามีอาหารทำเสริมอยู่แล้วค่ะเนี่ยกำลังยายม่องกำลังนึ่งผักนึ่งอะไรทำน้ำพริกอยู่ค่ะ เนี่ยเอาไว้ในเคาน์เตอร์เลยค่ะ เคาน์เตอร์ในครัวจะได้ไม่โดน เออนะคะเอาไว้เลยค่ะเอาไว้เลย ก็เมื่อคืนฝนตกค่ะ แฟนทางบ้านเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ คืออากาศก็ครึ้มค่ะ ช่วงนี้น่าจะเป็นพายุเข้าแต่ตกไม่หนัก ตกไม่หนักค่ะ ตกพอแบบว่า พอได้ฟังเสียงกบเสียงอึ่งเสียงเขียดร้องสนั่นหวั่นไหวอยู่ค่ะอ๋อเนี่ยป้าเพชชี่จะกลัวลืมค่ะ แฟนทางบ้านเอ่อน่าจะเป็นคนเอ่อที่เขารู้เรื่องดอกไม้ อันนี้เขาบอกไม่ใช่คุณนายตื่นสายนะป้าเพชชี่ อันนี้เขาเรียกว่าแพรแพรอะไรนะ แพรลำปางหรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างว่า อะไรนะ เชียงใหม่ ป้าเพชชี่จำไม่ได้ค่ะ แต่เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ แพรเชียงใหม่หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขาบอกว่า เอ่อคุณนายตื่นสายมันจะเป็นใบแบนๆ อ้าวอะไรเนี่ย อ๋ออุ้ยทำไมมีหญ้าอยู่ตรงนี้ ก็โอ้ทีมงานคนที่สองมาแล้วค่ะเขามากันเร็วค่ะ เพราะถ้าเราจ้างเขาเป็นวันเขาจะมาเร็วค่ะ เขาจะมากันเร็วมากเลยนะคะ ก็นี่ค่ะบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ โอ้โหนี่ค่ะ บักงูเงี้ยวนะคะ สเตอริโอยายม่องนี่ดังค่ะ ดังมาก เพราะว่าเปิดไปทำนู่นทำนี่ไปค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยบาร์บีซี่จะเดี๋ยวเอ่อ มันสุกมากๆก็จะเอาเม็ดไว้ค่ะ แล้วก็จะตากแดดค่ะ แล้วก็จะส่งให้ เอฟ ซี วี ไอ พี ค่ะ คนละ สามสี่ เม็ดค่ะ สี่ห้า เม็ดค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง
นี่ค่ะ ให้สุกคาต้นค่ะ เราจะไม่ให้เขาแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเอาไปบ่มอย่างนั้น มันจะไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าสุกคาต้นนี่คือสมบูรณ์
หมาผู้ใด
คือแบบว่าสุกเต็มที่จริงๆค่ะ
ถึกหมากัดเด้เดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ
ไปย่างจังไดล่ะมันจังกัด ย่างไปตลาดกับอีพอหนูออกหน้าพันอีพอพันย่างน้ำหลัง
ดูนะคะ
สวบกับโลด เออ สงสัยสิบ่ได้เฮ็ดคือจังสุภาษิตเพิ่นว่าเนาะ
นี่
สุภาษิตเพิ่นว่าจังไดล่ะหมวย เอ้าแม่บ่เคยได้ยินบ่
อ๋อเสาวรสก็
ตามหลังผู้ใหญ่
ยังไม่สุกค่ะ
เด้
มันเยอะเกินหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ มันก็เลยสุกยาก
กัดผู้ออกหน้า
ไม่รู้มันเยอะไปหรือเปล่า หรือว่าโอ้นี่ก็เริ่มแต่สุกแล้วสวยค่ะ เนื้อแบบดีมากค่ะ
แสดงว่าสุภาษิตโบราณเพิ่นเว้าถูกแล้วตัว
สมบูรณ์ แต่ชอบตรงที่มันเหมือนแอปเปิลนะคะ เนี่ยมันเหมือนแอปเปิลมาก อุ้ยนี่ร่วง อุ้ยร่วงเต็มเลยอ่ะ ป้าพิซี่เพิ่งมองพื้น
ช่วยก็ช่วย
นี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้สุกหรือยังมันร่วงนี่ค่ะ แต่มันก็เป็นน้ำตาลแล้วนะคะ นี่ค่ะ
หมามันจังบ่กัดตัว
อันนี้คือบรรยากาศนะคะ หลังฝนตกนะคะ ไปดูข้างบนค่ะ เหมือนแอปเปิลมาก แอปเปิลเขียวอะค่ะ ดู ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะอ่าอ่าปรุงต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนค่ะ ตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วค่ะ ให้ทีมงาน อันเนี้ยไม่ใช่กุ้ยช่ายนะคะ ตอนแรกอ่ะจะผัดเส้นให้ลุงคิดผัดเส้นเล็ก ลุงคิดมาตัดแล้วก็บอกว่าทำไมมันไม่หอมเลย อันนี้ไม่ใช่กุ้ยช่ายนะคะ เห็นไหมมันจะมีดอกเนี่ยค่ะ นู่นกุ้ยช่ายจะอยู่โซนนู้น ใบกุ้ยช่ายจะจะแบบนิ่มแล้วก็จะเรียว จะลื่นมือ แต่ใบนี้จะสากกว่า แต่คล้ายๆกัน นี่ค่ะต้นไม้มันคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ มันทำให้คนงง แต่นี้มันจะมีดอกนะคะ มันจะไม่ใช่กุ้ยช่ายนะคะ จะไม่มีกลิ่น จะออกกลิ่นแบบเหม็น เหม็นเขียว แต่นั้นมันก็จะแบบ กุ้ยช่ายของแท้ ก็จะหอมที่เขาใส่ผัดไทย หรือว่าไปทำใบกุ้ยช่าย ขนมกุ้ยช่ายอะไรอย่างนั้นค่ะ อันนี้ที่ป้าเพชรซี่ซื้อมาค่ะจากตลาด จำได้ไหมที่ป้าเพชรซี่ไปซื้อเอ่อจากร้านที่เขาขายถูกมาก ยี่สิบบาท นี่ค่ะ ใบยี่หร่าเนี่ย ยังไม่มีเมนูเลย มาป่วยก่อน ก็เลยเขวไปเลย ก็นี่ค่ะสวนเห็นไหมก็จะมีน้ำฝนนะคะ ติดอยู่ตรงใบนะคะ ใบข่าค่ะ ปลูกไว้ค่ะ เวลาแบบ เราจะทำอะไรฉุกเฉินเราก็มาเอาได้เงี้ยค่ะ ข่าตะไคร้ แล้วก็ อันนี้ค่ะใบแมงลัก ใบแมงลักที่พี่แดงนั่นไว้ก็งามเลยนะคะ นี่เมนูจะแกงอะไรมาตัดสดๆ โอ้โหหอมมากนะคะ ตัดจากต้นสดๆนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ หอมจริงๆค่ะ โอ้อันนี้ก็อุ้ยนานแล้วพี่ป้าพี่ซี่ไม่ได้มารีวิว โอ้โหเต็มเลยอะ่ะ เนี่ยค่ะมะเขือเนี่ย มะเขือพวงขึ้นเต็มเลย ภาษาอีสานเขาเรียกบักแข้ง บักแข้งนะคะ บักเขือแข้ง บักแข้ง โอ้โห ย้ายมานะคะเนี่ย ก็จะได้กิน ส่วนไอ้ ไอ้ต้นนี้คิดว่ามันจะไม่ออกค่ะ ไอ้ ดอกแค ดูค่ะ นี่ พอโดนน้ำฝนอะไรก็แตกค่ะ เออ อันนี้ใบ ยี่หร่านี่ค่ะ ที่แม่เอามาลงตรงนี้ เออ รอดค่ะ รอด อันนี้กับบักแข้งหรือว่ามะเขือพวงค่ะ ส่วนอันนี้นะคะนี่ อันนี้ไม่ใช่ผักบุ้งนะคะ เป็นมันนะคะ เป็นมันชนิดหนึ่งนะคะ คิดว่านะคะ โอ้โห แบบโดนน้ำฝนค่ะ ต้นไม้ป้าเพชรซี่ฟื้นทีนี้เขาจะอยู่ถาวรนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องมาถมที่ทำนู่นนี่นั่นย้ายเขาอีกแล้ว เขาก็ให้เขาอยู่แบบถาวรเลยนะคะ ส่วนอันนี้ต้นจานค่ะ ที่เกิดขึ้นเองค่ะ อยู่ใกล้ๆต้นดอกแครเลย ส่วนอีต้นนี้ตอนแรกคิดว่ายังไงไม่น่าจะขึ้นนะคะ ต้นดอกแครต้นนี้นะคะ นางก็ยังขึ้นค่ะเห็นไหม แต่จะขึ้นช้าเป็นต้นที่ขึ้นช้าที่สุดเลยค่ะ ดอกแครต้นนี้ตั้งแต่ย้ายมา อันนี้บวบนะขึ้นเองค่ะ คิดว่าน่าจะได้กินอยู่ค่ะ เขาก็ไปตามรั้วของเขานะคะ อู้บรรยากาศโอค่ะ ส่วนอันนี้พี่แดงมาหว่านอะไรไว้เนี่ย น่าจะเป็นคะน้านะคะ ส่วนนั้นนะคะผักบุ้ง นี่ค่ะตัดไปลวกแม่ก็จะตัดไปลวกไปนึ่งใส่ปลาให้ทีมงาน แต่ช่วงนี้เขาก็จะยุ่งเขาก็จะโฟกัสกับคนมาดำนามากกว่านะคะ นี่ค่ะ คนมาดำนามากกว่าอันนี้ ฝรั่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นขี้นกหรือว่าเป็นกิมจูหรือว่าเป็นฝรั่งอะไรนะไม่แน่ใจค่ะ ส่วนอันนี้ต้นกระเจี๊ยบก็งามเลยนะ งามเลย อันนี้ถั่วค่ะต้นถั่ว อันนี้ก็ ผักหวานผักอะไรนะคะ ก็หลายต้นค่ะคุณคิดบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ แบบมีต้นแบบออกลูกออกผลเยอะเลยนะคะส่วนอันนี้มันสำปะหลังนะคะหรือว่ามันห้านาทีเนี่ยนึ่งอร่อยลวกอร่อยนะคะกินกับน้ำน้ำพริก กินกับป่นกินกับอะไรได้หมดนะคะ เดี๋ยวให้ป้าเพชรซี่อ่า ดีขึ้นก่อนนะคะแล้วจะนั่นให้ดูนะคะ จะไปทำอาหารให้ดูไปลวกจิ้มน้ำพริกให้ดูนะคะ วันนี้ก็ต้องแบบว่าต้องเข้าเมืองค่ะ ก็ต้องเอ่อทิ้งทีมงานไว้กับแม่ให้แม่เขาจัดการค่ะ อันนี้ก็นั่นของคุณคิดก็ตั้งแต่ป่วยค่ะก็ไม่ได้มีอะไรมาเสริมมาแต่งค่ะ ขอนไม้อันเนี้ยสวยค่ะ แต่โอ้ต้นไม้ก็รอดเยอะค่ะมันโดนน้ำฝนค่ะ โดนน้ำฝนก็เลย อ่าต้นไม้บางอย่างเนาะเวลา เวลาเขาอ่ะ หน้าดอกเขาก็ดอกนะคะไม่ใช่หน้าดอกใบเขาก็จะเยอะ แต่ช่วงไหนมีดอกใบเขาจะไม่ค่อยอยู่ที่ป้าเพชรซี่สังเกตนะคะ สังเกตได้จากต้นทองอุไรอะค่ะ เดี๋ยวทีมงานมากันวันนี้น่าจะมากันเยอะกว่าเมื่อวานค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยบางทีบางคนเขาก็ไปประชุมไปอสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ซุปเปอร์สตาร์ไปไหนหนอ ขี่ดีเหลือเกินค่ะ ขี่รถไปขี่รถมาทั้งวันค่ะ <laughs> ก็ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ นานแล้วเนาะก็ต้องรีวิวให้ดูบ้างนะคะ ส่วนแตงโมค่ะ เมื่อวานที่นั่งกินข้าวกับลุงคิดลุงคิดชี้บอกว่าดูสิมันมีลูกออก อะไรนะ เดี๋ยวป้าเพชชี่พามาดูค่ะ ก็ให้ดูในคลิปนี้ไปเลยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะมะเขือ ต้องเอาออกค่ะ เพราะว่ามันขึ้นเองด้วยค่ะ ไม่น่าจะรอดค่ะ น่าจะเดท มีแฟนทางบ้านดูคลิปป้าเพชชี่ต้องขอบคุณนะคะ ป้าเพชชี่ได้ความรู้จากแฟนทางบ้านเยอะมากเลยนะคะ บอกว่าบางทีต้นไม้บางอย่างมันปลูกคู่กัน หรือว่ามันขึ้นคู่กัน มันจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่ามันมันหง่ำกัน มันหง่ำกันหมายถึงมันข่มกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ นี่ค่ะ โอ้โห ดอกอันนี้สวยมากเลยนะคะกำลังแตกนี่ค่ะ ดอกที่ตรงตรงอยู่วิทยาลัยที่พาลุงคิดไปอ่ายี่โถเขาจะเรียกดอกยี่โถนะคะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นหน้าของเขาค่ะ เพราะว่าในรั้ววิทยาลัยเนี่ยก็เต็มดอกเต็มเลย เขามีแต่สีชมพูค่ะนี่ป้าพิซี่เอาเอาสีขาวมาแซมด้วย และส่วนอันนี้ค่ะดาวเรืองกำลังเริ่มออกดอกค่ะ โอ้ถ้าออกนี่จะเต็มเลยค่ะหงำ หงำเหงือกปลาช่อนไปแล้วค่ะ เหงือกปลาช่อนน่ะ เออนะคะเหลือปลอมแปลมเหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ จากซื้อมาสามต้นร้อยใช่เปล่าหรือหรือสามต้นร้อยห้าสิบนี่นะคะไม่แน่ใจ อันนี้พี่แดงเอาเม็ดดอกดาวเรืองมาโรยค่ะ
ก้อนหินมาถือกระจก
ช่วงนี้หน้านาเราก็เลยไม่ค่อยได้ไปโฟกัส และช่วงนั้นเราไม่สบายเราก็เลยไม่ค่อยได้ไปโฟกัสเท่าไหร่ค่ะ
พอย่างมาเบิ่งกระจก
นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าเพชชี่จะพามาดูไอ้
เจอว่าเป็นหูคือจังถือลูกกระสุนปืน
อ่า
ก็เลยย่างหาละครับด้านนอก
แตงโมที่มันขึ้นเพิ่มอีกนะคะ ที่ตรงนี้ก็โอ้โหแดงดีค่ะ แฟนทางบ้านบอกดินเค็ม ดินเค็มแล้วแตงโมจะหวาน อันนี้ป้าเพชชี่ไม่มีความรู้จริงๆค่ะ อันนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ แต่อันนี้เป็นแตงโมลาย หรือลูกมันเล็กหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยลาย
กบิน
มันมันเกิดเองค่ะ ไม่รู้มันมาจากกับดินหรือเปล่านี่ค่ะ
ให้ทางตำรวจ
เนี่ยลุงคิดเขาเห็นเมื่อวานเนี่ยที่เขาชี้มานะคะ
เพราะว่าวิธีกระสุน
เขาบอกเอ้านี่ดูแตงโม
ตรง
เพราะว่าเขาชอบค่ะ
ที่เรียน
ลูกนั้นที่ผ่าให้กินนะถูกใจเลยเขาบอกหวานจังเลย ซื้อบางทียังไม่หวานฉ่ำแบบนี้ เด็ดจากต้นนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย ใบมะยมนี่ก็กินได้นะคะ เดี๋ยวปหลังป้าพิซี่จะรีวิว
ก็บ่ได้มี
ลองให้ลุงคิดนั่นดูเนาะนี่ยอดกำลังงามเลยนะคะ ย้ายมานะคะ
เป็นอย่างยิ่ง
ย้ายมาจากไอ้โถอ่านั่นนะคะไอ้บ่อบ่อซีเมนต์นะคะ
ครับ
ตอนเราถมที่เนาะถ้าแฟนทางบ้านดูมาตลอดก็จะเห็นนะคะ
ขึ้นมาที่เฮ็ดจังได
นี่ค่ะ
ถือคนในครอบครัว
กำลังแตกงามเลยเนี่ยโหยอดกำลังกินอร่อยเลยนะคะเนี่ย
กระทำ
อร่อย
แบบนี้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำ
ผักพวกนี้มันกินใบได้ค่ะ กินแล้วไม่เป็นไรเพราะกินมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ดูนะคะ
กัน
ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวค่อยนั่นค่ะ เรามาเสียเวลาไปสามอาทิตย์กว่าๆเพราะไม่สบายแม่เดี๋ยวหนูโขกให้ เดี๋ยวหนูโขกให้เดี๋ยวช่วยแม่โขก ไปไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวหนูนี่ให้ ไม่ต้องไป เดี๋ยวจะโขกพริกให้แม่ โอเคเดี๋ยวป้าพี่ซี่ขอโขกพริกให้แม่ก่อนนะคะ โอเคค่ะทีมงานก็มากันนะคะทยอยมากันอย่างนี้ค่ะ ตาก็อ่อนสอนนะคะคือ happy ค่ะทยอย ทยอยมาบอกหนูมีข้าวกินแล้วนะคะ บรรยากาศครึ้มดีค่ะอย่างนี้เขาทำงานไม่เหนื่อยกันค่ะแบบนี้ค่ะ แบบนี้ดี ก็ตอนนี้นะคะก็ทยอยมากันนะคะทีมดำนาวันนี้เยอะค่ะ อย่างที่ป้าเพชรซี่บอกวันนี้จะเยอะกว่าเมื่อวานค่ะ มียังมากัน เยอะค่ะรู้สึกจะมาเพิ่มสองสามคนค่ะวันนี้ อุ้ยนกอันนี้เพิ่งเจอค่ะ นกอะไรไม่รู้ค่ะมาตัวเดียวด้วยค่ะเพิ่งไปหยิบกล้องมานางบินหนีไปแล้ว แบบเดินอยู่ตรงนี้ค่ะเมื่อกี้ สวยมากค่ะน้ำตาลอมดำ บินไปละ ส่วนยายม่องนะคะก็ยังทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่หยุดเลยนะคะ อืมทำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่หยุดเลย ไม่รู้ทำอะไรค่ะ เดี๋ยวขอมาดูต้มแซ่บ ต้มแซ่บของแม่ก่อนนะคะ
เถ้าแก่คะ
นี่นะคะ แม่กำลังจะอุ่นอะไรอะคะไม่มีละ อืม นี่ค่ะอุ่นอาหารเยอะแล้วเลย ต้มของแม่น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มของแม่น่ากินมากเลยนะคะดูค่ะ